สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อมเครื่องฟอกอากาศของยี่ห้อ PHILIPS นะครับ อาการเสียของเครื่องเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ หน้าจอ display ไม่ติด เดี๋ยวพา test เครื่องดูก่อนครับ เสียบปลั๊กไฟ เอ ซี หลังจากที่ผมเสียบปลั๊กไฟนะครับ ให้สังเกตหน้าจอ display นะครับตำแหน่งที่ผมวงกลมไว้ โดยปกติแล้วหน้าจอ display จะต้องติดขึ้นมานะครับ เครื่องนี้หน้าจอ display ไม่ติดอาการเสียตามที่แจ้งนะครับ ไฟไม่เข้าเครื่อง หลังจากที่เรา test ระบบเครื่องไงนะครับ อาการไฟไม่เข้า ก่อนอื่นเลยให้เรามาดูในส่วนของ Adaptor นะครับ ให้วัดไฟที่จ่ายออกจาก Adaptor ก่อนนะครับ Adaptor output นะครับ เขียนไว้ว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ไฟจะต้องจ่ายออกจาก Adaptor นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวจะพามาวัดไฟที่จ่ายออกจาก Adaptor ก่อนนะครับ ตรงขั้วสายฝั่งนี้นะครับ ปรับตั้งมิเตอร์วัดไฟที่ ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี ครับ เสียบปลั๊กไฟ เอ ซี ให้วัดไฟที่จ่ายออกมาที่ Adaptor นะครับ ขั้วตรงกลางตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับ ให้สายมิเตอร์นะครับ สายสีแดงแหย่เข้าไปในรูเลยนะครับ สายสีดำจับตรงขอบริมนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วกาวนะครับ ให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น แสดงว่าไม่มีไฟจ่ายออกจาก Adaptor นะครับ Adaptor มีปัญหานะครับ Adaptor เสีย ให้ซื้อ Adaptor ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบไปนะครับ Adaptor ไม่จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เราก็ซื้อ Adaptor มาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็น Adaptor ตัวใหม่นะครับ ผมจะพามาวัดไฟที่จ่ายออกจาก Adaptor นะครับ ว่า Adaptor ตัวใหม่กับ Adaptor ตัวเก่านะครับ มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ปรับตั้งมิเตอร์วัดไฟที่ ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี ครับ เสียบปลั๊กไฟ เอ ซี ขั้ว Adaptor ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ให้สายเข็มมิเตอร์สีแดงจับ แหย่เข้าไปด้านในนะครับ สายมิเตอร์สีดำจับตรงริมด้านนอกนะครับ ให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แสดงว่า Adaptor ตัวใหม่นะครับ สามารถจ่ายไฟได้ หลังจากที่เปลี่ยน Adaptor ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามา test เครื่องดูว่าเครื่องสามารถเปิดติดหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กไฟ เอ ซี ให้สังเกตหน้าจอ display นะครับ จะติดขึ้นมาสักพักหนึ่งจะดับนะครับ เหลือไฟติดเฉพาะปุ่ม power นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูครับ ให้สังเกตนะครับ หน้าจอ display ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อ Wi-Fi เดี๋ยวลองกดสั่งงานดูนะครับ เด้งพัดลมดู เครื่องสามารถกดสั่งงานได้ปกติเลยนะครับ หน้าจอ display ปกติแล้ว อาการเสียดังกล่าวนะครับ เกิดจาก Adaptor นะครับ ตัวนี้ไม่จ่ายไฟ สรุปอาการเสียของเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อ PHILIPS นะครับ อาการไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ มี Adaptor เสียนะครับ ปัญหาไม่จ่ายไฟนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ